คลิปนี้ก็มาต่อกันนะคะในเรื่องของ EMA นะคะ เป็นเซตที่ 2 นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเซตแรกนะคะ ก็ย้อนคลิปย้อนหลังกลับไปดูได้นะคะ เซตที่ 2 นี้นะคะจะใช้ 12 กับ 36 เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ เราไปที่ 12 กับ 36 นะคะ เส้น 12 จะเป็นเส้นสีฟ้า เส้น 36 จะเป็นเส้นสีส้มนะคะ วิธีการใช้นะคะ เส้นเซตที่ 2 นี้นะคะ แนนจะใช้ในเรื่องของการหาจุดเข้าจุดออก โอ้ยอันนี้เด็ด เด็ดมาก บอกก่อนว่าเด็ดมากนะคะ เด็ด เด็ด เด็ดอะไร เด็ดต้นไม้ <laughs> ไม่ใช่นะคะ จะใช้ในการเทรดระยะกลาง ระยะสั้นได้แนนจะใช้ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ กับ 4 ชั่วโมงนะคะ ในการใช้ดูจุดเข้าจุดออกนั่นเองนะคะ วิธีการดูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบง่ายๆจริงๆ มันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เราจะใช้ดูแค่ EMA เท่านั้นนะคะ วิธีการดูนะคะ เส้น 12 ก็คือเส้นสีฟ้านะคะ เส้น 36 ก็คือเส้นสีส้มนั่นเองนะคะ เราจะดูฟ้ากับส้มนะคะ ถ้าฟ้าอยู่ด้านบนนะคะ แล้วมันตัดกันนะคะ มันตัดกันที่จุดตรงนี้นะคะ จุดนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะเปิดสถานะ short หรือว่าทำกำไรในช่วงขาลงนั่นเองนะคะ เห็นไหมวิธีการ confirm นะคะ เราก็จะดูว่ามันตัดกันปุ๊บนะคะ แล้วกราฟเนี่ย เดี๋ยวแนนจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ พอมันตัดกันปั๊บแล้วเนี่ยเส้นตัดกันที่ตรงนี้นะคะ ทำเป็นวงกลมดีกว่า เส้นตัดกันที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะใช้ทำการเปิดนั่นเองนะคะ ถ้าในกรณีที่เราเทรดฟิวเจอร์เราก็สามารถที่จะทำการเปิด short นะคะ เปิด short ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จัดไปค่ะ เปิด short เราใส่สีแดงดีกว่านะคะตัวนี้เราจะเป็นจุด short นะคะ วิธีการดูนะคะ ตัดปุ๊บ แท่งกราฟรีแล้วยังติดอยู่นะคะ ยังติดต้านเส้นอยู่นะคะ ไม่สามารถทะลุกลับไปได้เนี่ยแหละจะเป็นจุดเข้าของเรา จุดเข้าที่สวยงามสวยหรูพระรามกัด พระราม8 พระราม9นะคะ และรียังติดอยู่เราก็ยังสามารถปล่อยไปได้นะคะ ยังสามารถได้รีติดอยู่ปล่อยไปได้เลยนะคะ รีติดอยู่ปล่อยไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเริ่มมีการทะลุกลับขึ้นไปนะคะ แล้วเรากลัว เราก็สามารถออกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ ที่เราจะใช้หาจุดเข้าที่สวยแล้วก็จุดออกที่สวยนั่นจะบอกว่ามันสวยมากๆนะคะสำหรับวิธีการดูนะคะ จริงๆแล้วมันมีวิธีการดูที่มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราพูดดูกันที่ในเรื่องของ EMA เท่านั้นนะคะ เราจะไม่พูดวิธีการอื่นนะคะ เราอาจจะออกที่จุดนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะเสี่ยงต่อก็สามารถเสี่ยงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาจุดเข้าในสถานะลองกันนะคะ หรือว่าทำกำไรในเทรนขาขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีการนะคะก็คือดูนะคะ เส้นสีฟ้านะคะอยู่ที่ด้านล่างนะคะ หรือว่าเส้น 12 นะคะ อยู่ที่ด้านล่าง แล้วก็เส้น 36 อยู่ที่ด้านบนนะคะ มันกำลังเป็นเทรนขาลงอยู่นั่นเองนะคะ แล้วถ้ามันตัดกันตรงนี้จะเป็นจุดตัด พอตัดปุ๊บนะคะ ตัดปุ๊บ แล้วย่อไม่ทะลุกลับลงมา ตัวนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะทำการเทรดหรือว่าเปิดสถานะลองเพื่อทำกำไรในเทรนขาขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็พอเปิดปุ๊บเราอาจจะตั้ง take profit ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เรานะคะขาดทุนนั่นเองนะคะ แนนบอกแล้วนะคะ วิธีการนี้นะคะ เราจะเทรดทำกำไรใน ระยะสั้นกับระยะกลางนะคะ สามารถทำได้นะ เราจะไม่รันเทรนยาวเฟ้ยนะคะ ในหลักสูตรนี้นะคะหรือถ้าเทรนนั้นมันเป็นเทรนที่ชัดเจนมากๆ เราก็สามารถ run trend ยาวไปได้แต่ว่าเราจะไม่อิงดูเส้นพวกนี้นะคะ จะไปอิงดูเส้นในเซตที่ 3 นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ วิธีการที่จะหาจุดเข้าจุดออกที่สวยหรูนะคะ โอเคไหม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ